สายสื่อสารจากกรุงเทพมหานครเนี่ยกำลังทำให้มีเสียงเรียกร้องต่อการจัดการในจังหวัดอื่นๆเพราะเป็นปัญหาเรื้อรังค่ะคุณผู้ชมแต่จุดที่มันเป็นปัญหาในกรุงเทพคงจะสะท้อนแล้วว่าการจัดการกับสายสื่อสารมันไม่ง่ายงบประมาณก็เยอะการตีความว่าใครมีอำนาจในการจัดการก็คุยกันกว่าจะจบต้องใช้เวลาค่อนข้างมากค่ะแต่อย่างไรซะเมื่อมันมีความเดือดร้อนเกิดขึ้นคนนครสวรรค์เป็นพื้นที่หนึ่งที่พวกเขาก็กำลังจะอยากให้จัดการสายสื่อสารเช่นเดียวกันตั้งคำถามถึงหน่วยงานที่ควรจะออกมารับผิดชอบดูแลป้องกันอันตรายให้กับพวกเขาค่ะ สภาพสายสื่อสารของผู้ให้บริการโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตค่ายต่างๆบนเสาไฟฟ้าคงจะไม่ต้องบอกแล้วนะคะว่ามีระเบียบหรือไม่ ชาวบ้านที่ตำบลนครสวรรค์ออกในอำเภอเมืองนครสวรรค์บอกว่านี่มันเป็นภาพที่ปรากฏมานานหลายปีค่ะ ถึงแม้ชาวบ้านจะเห็นกันมานานแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นความกังวลเกิดมาโดยตลอดและรับไม่ได้ก็คือเรื่องอันตรายค่ะ
อยากให้เขาแบบ ให้มัน จะให้มันสูงหน่อยอ่ะ ก็จะเป็นระเบียบให้หน่อยอะไรเงี้ยหรือไม่ก็จะมีพวกท่อ เอาท่อสายใส่เข้าไปในท่อ ใช่ไหมฮะสายใส่ไปในท่ออย่างเงี้ยไม่ให้มันแบบดู ให้ดูมันสวยงามอ่ะ เป็นท่ออ่ะท่ออะไรกันเหมือนปอกอ่ะเอาใส่สายไฟให้หมดอ่ะ ดีไหมคะเนี่ย ถ้ามีปอกอะเนาะใส่สายไฟอะมันจะได้ไม่ขาดลงมา
เป็นทางออกที่ชาวบ้านเขาเสนอเขาช่วยคิดให้ค่ะว่าทำแบบนี้ดีไหมถ้าจะช่วยจัดการปัญหาให้กับพวกเขานะคะโดยปัญหาความไม่เป็นระเบียบของสายสื่อสารทำให้ประชาชนเขาสะท้อนภาพความกังวลเรื่องผลกระทบที่มันเกิดขึ้นในหลายพื้นที่และต้องการการจัดการที่เป็นรูปธรรมค่ะ